งาน Valentech 2015 งานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ฮาเฮกับพี่น้องชาวเทคโน ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ภายใต้คอนเซปต์ Techno Midnight Party สนุกสุดมันเที่ยงวันยันเที่ยงคืน ช่วงเช้า ร่วมทำบุญกับภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ ช่วงบ่ายพบกับกิจกรรมกีฬาฮาเฮ สานสัมพันธ์พี่น้องชาวเทคโน กีฬาพื้นบ้านสุดมัน อาทิเช่น วิ่งเปรี้ยวซูเปอร์แมน ดันให้แตก และหัวบอดท้ายใบ ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านจะได้พบกับแสง สี เสียงตระการตาในงาน Techno Midnight Party สนุกสุดมันเที่ยงวันยันเที่ยงคืน การแต่งกาย ขอเชิญพี่น้องชาวเทคโนร่วมแต่งกายในธีม สีสันสดใสโฉบเฉี่ยวไฉไลสไตล์เรืองแสง แล้วมาพบกันในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2558 ณ ลานจอดรถคณะศึกษาศาสตร์ ที่เดิมแห่งความผูกพันที่จะโคจรกลับมาอีกครั้ง เพื่อแสดงพลัง แล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ